สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่อง รวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เอาล่ะสำหรับวันจันทร์นี้เนาะ วันจันทร์ที่ 10 กุมภาพันธ์นี้แหละ นะคะสินค้าของพี่หลิง Always Wonder เนาะ ก็จะ มาเขาเรียกอะไร เปิดขายอีกแล้วครับท่านสำหรับใครที่พลาดในรอบ ที่ผ่านมา หลายคนบอกไม่ทันเลยอ่ะทำไมน้อยจัง นะคะ ความถึงหูของควงหลิงหลิงนะ ท่าน CEO ควง ก็เลยจัดนัดพิเศษขึ้นมานะ จะเรียกว่านัดพิเศษหรอ ก็ไม่ถูกหรอกก็คงเป็นการวางแผนของ ควงจงหรือว่า CEO ควงมาแล้วแหละนะอ่ะในเพจไม่ใช่ในเพจใน Account ของ Always Wonder บอกว่า พลาดรอบแรกไม่ต้องกังวล พิเศษไปเลยสำหรับลูกค้า Always Wonder Shop Collection Roll with Love ครบ 3,000 บาท ลุ้นรับจดหมาย Always Wonder Roll with Love สามารถซื้อได้ที่ LINE Shopping และเว็บไซต์ วางจำหน่ายในวันจันทร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2025 นี้เวลาเที่ยงวันนะคะ พิเศษเฉพาะบน LINE Shopping และเว็บไซต์ของเราเท่านั้น นะคะ และแล้วก็ได้มาเฉลยแล้วนะ เจ้าปุยเจ้าปุยนะ เจ้าปุยมีชื่อว่าถ้าหลายคนตามอยู่ก็ต้องรู้แล้วนะคะ มาเฉลยแล้วเจ้าปุยตัวนี้มีชื่อว่า Goldie Wonder ก็คือยังเป็นนะคะ น้อง มะต่าย อะไรอะเอ ก็คือ Golden บวกกับกระต่ายกันเป็นน้องมะต่าย จะบอกหมาต่ายก็ไม่ใช่ นะ จะเหมือนตัว Golden แต่หูยาวเหมือนกระต่ายนะมาดูหน่อยเพราะว่าตอนแรกพี่เหลงพี่เหลงอะไรล่ะ พี่หลิงเล่นมุกนะคะ มาทายชื่อกันว่าจะปุยนี้ชื่อว่าอะไร ประกาศออกมาแล้วว่าชื่อ Goldie Wonder เป็นหมาที่ขี้สงสัยเหมือน CEO แน่เลยนะคะ ถึงให้ชื่อนี้นะ เอามาดูกันหน่อยเขามีธีม เขาบอกว่าเป็นพันธุ์โกลเด้นนะคะ Iconic Design นะ ก็คือการออกแบบ ที่เป็นลักษณะเฉพาะของน้องโกลดี้ก็คือ จะมีดวงตากลมโต อะไรกลมโต โตกลมโอ้ยนะคะลำใหญ่จริงๆเอนี่ ดวงตาโตกลมเหมือนกับ CEO นี่แหละ ขนนุ่มฟูสีน้ำตาล อันนี้ไม่คงจะไม่เหมือน CEO แล้วนะ มีดวงตาโตกลมเหมือนกัน สวมชุดสีแดงสุดน่ารัก น่ารักเหมือนลูกสุนัข Golden Retriever Miniature คุณ ที่กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะ น่ารักจริงๆ ก็คือ Golden หูยาวมะต่ายมะต่าย ก็คือเป็นหมาบวกกระต่ายก็เลยออกมาเป็นมะต่าย บุคลิกภาพมาดูนิสัยน้องนิดนึง น้องอ่อนโยน น้องเป็นมิตร น้องร่าเริง น้องไม่เห่า น้องไม่กัด น้องกินแต่แครอท ลักษณะเหล่านี้พี่หลิงไม่ได้บอก เอบอกเองอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวหาว่าแบบนะเต้าไปเรื่อยเอหยุดโป้ยจะฟังพี่หลิงพูดอะไรอ่ะมาดูกันมาดูกัน บุคลิกลักษณะนิสัยของน้องโกดี้ก็คืออ่อนโยน เป็นมิตร ร่าเริง และเป็นสัญลักษณ์ของรอยยิ้มและความสดใส always wonder นี่น่ารักน่ารักนะคะ อย่างนี้เราก็รู้ที่มาของน้องโกดี้แล้วนะ หลายคนก็แบบลุ้นกันใหญ่ลุ้นกันใหญ่ ว่าจะชื่ออะไร ชื่อเต้าออมไหมออมก้อนไหม ไม่หลิงล่ะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นก็คือความออกมาแล้วนะ ชื่อโกดี้ค่ะโกดี้โกดี้โกดี้น่ารักนะ แล้วก็ยังมีแบบแก้มแดงๆด้วยแล้วก็ใส่เสื้อแดงก็คือเป็นเนี่ยแหละ พวงกุญแจน่ารักสดใสอย่างนี้เลยครับท่าน เออ นะ ไหนมาดูซิเขาพูดอะไรกันต่อ เดี๋ยวนะ เขาบอกว่า Goldie Wonder อยู่ที่นี่แล้ว เพื่อเป็นทูตแห่งความรัก เพื่อเผยแพร่ความรักก็คือเป็นทูตนั่นแหละ พวงกุญแจสุดน่ารักนี้ มีพลังสนุกสนานและรอยยิ้มไม่รู้จบ พิเศษ เปิดหูเลยนะคะ พิเศษสำหรับลูกค้า Always Wonder ได้ช็อปคอลเลกชัน Roll with Love ครบ 3,000 บาท ลุ้นรับรางวัล Always Wonder Roll with Love แล้วก็ Letter ด้วยนะคะ Always Wonder Roll with Love Letter ก็คือจดหมายรัก Rock and Roll ใช่ป่ะ นี่ Love and Roll จาก Always Wonder ซื้อได้ที่ Line Shopping และเว็บไซต์เท่านั้น วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันจันทร์ที่ 10 กุมภาพันธ์พรุ่งนี้แล้วนะ เวลาเที่ยงวันเท่านั้น พิเศษเฉพาะบน Line Shopping และเว็บไซต์ของ Always Wonder ก็คือสรุปแล้วยังไงเอ ก็คือยังคงคอนเซปต์ลามไปถึงตุ๊กตาเลย ถ้าวันหลังน้องออมจะออกตุ๊กตาบ้างก็ต้องเป็นตุ๊กตาที่สื่อ เป็นสื่อแทนตัวน้องออมได้ด้วยนะคะ ในการบอกเล่าสิ่งต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ดีนะ ก็ดี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานของน้องที่ก็ได้รับผลตอบรับดีเยี่ยมเพราะแต่ละคนบอกน่ารักอ่ะอยากได้อ่ะนะ หลายคนบอกว่าเอาแล้วคนที่ซื้อไปรอบที่แล้วว่ามีสิทธิ์ได้ร่วมลุ้นกิจกรรมนี้ด้วยไหม นะก็ยังไม่มีคำตอบยังไม่มีคำตอบ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะว่าจะอย่างไรก็เรียกได้ว่า น้องก็โตขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือเหตุการณ์มันพาไปอะนะน้องก็เนี่ยแหละก็เป็นเรื่องราวดีๆคราวนี้มาถึงอีกหนึ่งเรื่องก็คืองาน fansign fan zone ใช่ไหมในวันที่14กุมภาพันธ์วันแห่งความรัก น้องหลิงน้องออมต้องไปที่ ถูกจับตามองมากๆแน่ๆเลยแล้วน้องยังไปร่วมงาน fansign photobook หลิง and ออม The Story of Us นะคะเพิ่มจำนวนคนที่จะได้เข้างานอีก100รายชื่อ นะและกรุณายืนยันสิทธิ์เข้าร่วมงานด้วยหลายคนโชคดีนะคะก็คือโชคดียังไงก็คือได้สิทธิ์นะคะเขาให้สิทธิ์เพิ่มงาน100รายชื่อนี้ก็ ถ้าคุณไม่ดวงจู่จนเกินไปคุณน่าจะติดนะ ร้อยชื่อโอ้แต่มันก็นะเปอร์เซ็นต์มันก็น้อยนิดนึงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าฟังจากวันนั้นพี่สาวจี feedback คือเขาเหมาทีคือเขาเหมากันเป็นตับๆแล้วถ้าเทียบกับรายชื่อคนไทยที่นะซื้อคนละเล่มคนละเล่มคนละเล่มมันก็เป็นส่วนน้อยเนอะโอกาสที่จะได้ เนาะได้ เนี่ย fansign fan zone มันก็ค่อนข้างยากแต่อันนี้เขาเปิดมา100ที่พี่สาวจะให้น้ำตาไหลนะน้ำตาไหลอะไรนะ ก็คือถึงแม้เขาจะเพิ่มอีก100รายชื่อก็ยังคงไม่มีชื่อฉันอยู่ดี ไม่ต้องเสียใจหรอกค่ะอันเนี้ย จะเรียกว่าอะไรง่ายกว่าระหว่างถูกหวยกับได้บัตรหลิงออม ไม่ใช่อันนี้บัตรอะไรนะก็บัตรหลิงออมแหละแฟนไซน์อันไหนจะโชคดีกว่า นะเอาเป็นว่าไม่เทียบกับเลขท้าย2ตัวเลขท้าย2ตัวมันน้อยไปถ้าเทียบกับรางวัลที่4แล้วกันนะคะกับงาน fansign fan zone หลิงออมคุณเป็นคุณคุณจะเลือกถูกรางวัลที่4หรือว่าไป นะคะไปเจอน้องหลิงน้องออมตัวจริงในงาน อันนี้ก็เป็นประเด็นให้ขบคิดเหมือนกันเพราะว่า นะคะ ก็รักก็รักอ่ะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันละกันว่าพอรักมันก็อยากจะได้เห็นน้องอะไรอย่างนี้ไงแต่ว่า ก็ยังไม่ได้เป็นผู้โชคดีเขาบอกงานนี้นะ แฟนๆชาวจีนปาเข้าไปอีกครึ่งหนึ่งอ่ะ นะแล้วยังมีมาบวกยิบยิบย่อยๆอีกต่างหากเขาบอกเขาถอดใจแล้วพี่สาวไทยบางคนก็บอกถอดใจแล้วก็ต้องปล่อยเขาไปนะแต่เดี๋ยวฉันจะช่วยดันแฮชแท็กให้ละกันดันโพสต์ดันอะไรก็ว่าไป อ่ะก็เรียกได้ว่าวันนี้เอามาฝากพอหอมปากหอมคอนะใครที่ไม่ทันรอบที่แล้วเห็นบ่นกันอุบ อุบเลยว่าไม่ทันนะคือสั่งได้แล้วก็เราจะกดขายเปรี้ยงหายไปเลยก็เดี๋ยวมารอดูกันว่า feedback นะจะเป็นยังไงนะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงกินอะไรก็อร่อยนะฉันจะเหมือนพี่หลิงแล้วซีก็อวยพรเรื่องนะปากท้องตลอดเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ